กระต่ายขาเดียว เป็นการละเล่นไล่จับประเภทหนึ่ง โดยผู้ที่ถูกเรียกว่ากระต่ายขาเดียว จะยืนบนข้างขาเดียว งอเข่าขาอีกข้างไม่ให้เท้าสัมผัสกับพื้น แล้วกระโดดเขย่งเพื่อไล่จับคนอื่นๆ สามารถเล่นได้ตามที่โล่งหรือสนามหญ้าก็ได้ ช่วยออกกำลังกายขาและฝึกการทรงตัวขาข้างเดียว มักแบ่งเป็นสองทีม จำนวนคนเท่าๆกัน หรืออาจไม่เป็นทีมก็ได้ ถ้ามีสองคนมักจะไม่เล่นกระต่ายขาเดียว เพราะไล่จับกันไม่เฮฮาหรือไม่สนุก ก่อนเล่นกระต่ายขาเดียว จะต้องมีการคัดสรรผู้ที่เป็นกระต่าย หรือจัดแบ่งทีมด้วยการโอน้อยออก หรือเป่ายิงฉุบนั่นเอง ผู้ที่แพ้ในขั้นตอนนั้น จะเป็นกระต่าย กระต่ายขาเดียวเป็นการละเล่นพื้นบ้านที่ช่วยในการฝึกการทรงตัว
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสาธิตการเดินกะลามะพร้าวนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ให้เชือกอยู่ระหว่างนิ้วโป้งกับนิ้วชี้แบบนี้นะคะ ตอนเราเดินให้เราใช้มือดึงเชือกด้วยนะคะ แบบนี้ เดี๋ยวเราจะให้เด็กๆลองทำดูนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ดิฉันจะมาสาธิตวิธีการละเล่นพื้นบ้านลีลีข้าวสาร โดยมีกติกาคือจะมีผู้เล่นไม่น้อยกว่า 5 คน จะมี 2 คนทำมือเป็นซุ้ม และคนอื่นๆเกาะเอวต่อแถวกันลอดซุ้ม และร้องเพลงประกอบ เมื่อเพลงจบคนที่เป็นซุ้มจะลดแขนลงเพื่อกักคนที่อยู่ตรงกลางไว้ แล้วคนที่อยู่ตรงกลางจะโดนคัดออก ไปดูวิธีการสาธิตการเล่นได้เลยค่ะ
มีข้าวสารสองขนานข้าวเปลือก เรียกของใบลานพุทข้าวใส่จานข้าว มีข้าวสารสองขนานข้าวเปลือก เรียกของใบลาน
ค่ะสำหรับประโยชน์ที่เด็กจะได้รับในการเล่นลีลีข้าวสารนะคะ จะทำให้เด็กมีจิตใจร่าเริงแจ่มใสยอมรับในกฎกติกาได้ที่สำคัญ เด็กยังได้ออกกำลังกายกล้ามเนื้อส่วนต่างๆของร่างกายให้แข็งแรงด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ดิฉันจะมานำเสนอวิธีการเล่นไม้ถกเถกกันนะคะ ค่ะ ไม้ถกเถกเป็นการละเล่นพื้นบ้านของประเทศไทย นิยมใช้เล่นในการเดินขบวนประเพณีต่างๆ ประโยชน์ของไม้ถกเถกนะคะ เพื่อสร้างความสนุกสนานและความสามัคคี รวมอีกทั้งยังเป็นการออกกำลังกายไปในตัวด้วยค่ะ ค่ะ เรามาสาธิตวิธีการเล่นกันเลยนะคะ 1. ให้ผู้เล่นนำขาทั้งสองข้างขึ้นไปยืนบนไม้ถกเถก ขั้นตอนที่ 2 เวลาจะเดินให้ยกเท้าและมือที่จะเดินไปพร้อมๆกัน ทั้งขาซ้ายและขาขวาสลับกันค่ะ แล้วก็เดินไปเรื่อยๆค่ะ เรามาดูการเล่นกันเลยนะคะ นี่คือไม้ถกเถกนะคะ ก้าวขาข้างที่ถนัดก่อนนะคะ ตึ๊บ จากนั้นก็เดินค่ะ ง่ายไหมคะ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยค่ะ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาสาธิตวิธีการเล่นมอญซ่อนผ้านะคะ คนเล่นประมาณ 5-6 คนและมีผ้าเป็นอุปกรณ์เชิญรับชมได้แล้วค่ะ
การเล่นมอญซ่อนผ้า 1. โอน้อยออกเพื่อหาคนถือผ้า โดยเลือกเอาคนที่คว่ำหรือแบมือไม่เหมือนเพื่อน 2. เพื่อนที่เหลือนั่งล้อมวงห่างกันเล็กน้อย เพื่อจะได้ลุกวิ่งได้สะดวก 3. เพื่อนที่นั่งล้อมวงหลับตาและร้องเพลงมอญซ่อนผ้า 2-3 รอบ คนที่ถือผ้าเดินรอบวงเพื่อเลือกวางผ้า 4. เมื่อเพลงจบ ให้คนที่นั่งเอามือค้ำข้างหลังหากมีผ้าให้จับ และวิ่งไปตีเพื่อนที่ถือผ้าคนแรก 5. หากตีไม่ทันแล้วคนถือผ้าคนแรกนั่งแทนที่ เราจะต้องเป็นคนถือผ้าคนต่อไป แต่หากเราตีทัน คนที่ถือผ้าคนแรกจะต้องเป็นคนถือผ้าอีกหนึ่งรอบ
ค่ะสำหรับการเล่นมอญซ่อนผ้านะคะ เราก็จะได้กล้ามเนื้อส่วนขานะคะเป็นเพราะว่าเราจะได้วิ่งรอบวงนะคะ สร้างความสนุกสนานและทำให้วิ่งคล่องแคล่วว่องไวขึ้นค่ะร่างกายแข็งแรงค่ะ
ค่ะสำหรับการละเล่นพื้นบ้านของม้าก้านกล้วยนะคะ เป็นการละเล่นของเด็กไทยค่ะ โดยอาศัยก้านกล้วยที่ปลูกไว้ตามบริเวณบ้านนะคะ ซึ่งผู้ใหญ่มักจะทำให้เด็กๆเล่นค่ะ เพื่อความสนุกสนานเพลิดเพลิน และเป็นการฝึกความแข็งแรงไปในตัวด้วยค่ะ ค่ะ และสำหรับวิธีการเล่นนะคะ เด็กๆจะขึ้นไปขี่บนหลังม้าก้านกล้วยนะคะทำท่าทางเหมือนขี่ม้าจริงๆ ขี่ไปเรื่อยๆนะคะ พร้อมกับร้องฮี่ฮี่อาจจะแข่งกันว่าใครเร็วกว่ากัน หรืออาจจะเป็นขี่ม้าก้านกล้วยวิ่งรอบบริเวณลานกว้างๆก็ได้นะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาสาธิตการเล่นงูกินหางค่ะ งูเอ๋ยกินน้ำบ่อไหน
น้ำบ่อสูงโยกไปก็โยกมา
แม่งูเอ๋ยกินน้ำบ่อไหน
กินน้ำบ่อหินบินไปก็บินมา
แม่งูเอ๋ยกินน้ำบ่อไหน
กินน้ำบ่อทรายย้ายไปก็ย้ายมา
กินหัวกินหาง
กินกันตลอดตัว
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสาธิตวิธีการวิ่งกระสอบกันนะคะที่เราควรมีนะคะนี่ค่ะกระสอบค่ะสำหรับวิ่งกันนะคะ อันดับที่สองนะคะ คือคู่แข่งของเรานะคะ นี่นะคะน้องของเรานะคะ จะมาเป็นคู่แข่งของเราขั้นตอนแรกของการวิ่งกระสอบนะคะ ให้ผู้เล่นทุกคนสวมกระสอบค่ะ และเอามือจับที่ปลายกระสอบด้วยนะคะ ซึ่งการวิ่งกระสอบนะคะ เราจะกระโดดหรือวิ่งเอาก็ได้นะคะ ซึ่งกติกามีอยู่ว่าใครถึงเส้นชัยก่อน คนนั้นเป็นผู้ชนะนะคะ
หนึ่ง สอง สาม
การสาธิตของการวิ่งกระสอบก็เสร็จเพียงเท่านี้นะคะ ง่ายๆค่ะ ลองทำกันได้ค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ดิฉันจะมาสาธิตการเล่นกระโดดเชือกนะคะ วิธีการเล่นให้ผู้เล่นจับปลายเชือกทั้งสองข้าง แล้วแกว่งเชือกไปข้างหน้า เมื่อเชือกแกว่งถึงปลายเท้าให้กระโดดพร้อมกันทั้งสองขาค่ะ ค่ะ ดิฉันก็ขอจบการสาธิตเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
การละเล่นนี้ก็มีชื่อว่าปากระป๋องนะครับ โดยผู้เล่นจะแบ่งออกเป็น 2 ทีม 1 ทีมจะมีมากกว่า 2 คนขึ้นไป กติกาในการเล่นนะครับ ให้ 1 ทีมเป็นทีมปาใส่กระป๋อง และอีก 1 ทีมเป็นทีมตั้งกระป๋อง ถ้าทีมที่โยนใส่กระป๋องถูก ทีมนั้นจะวิ่ง และทีมที่ตั้งกระป๋องก็จะตั้งกระป๋อง และวิ่งไปแตะอีก 1 ทีมได้ ถ้าแตะครบทีมนั้นก็จะแพ้ไป แต่ถ้าทีมที่ปาใส่กระป๋องไปนับเลข1ถึง10 ทัน ทีมที่ตั้งกระป๋องก็จะแพ้ไปนะครับ
ตองอีทำมันสิลาดหลังมึงตอง